เกิดที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ก็ผ่านการชกทั้งมวยไทยและก็มวยคาดเชือกมาประมาณ สองร้อย ครั้งนะครับ มีทางด้านแมวทมินครับฤทธิชัยลูกเจ้าแม่สายทองครับเป็น เป็นคนหัดมวยให้นะครับแล้วก็พาเดินสายชกอยู่ทางแม่สอดและก็แถวภาคเหนือนะครับ ช่วงเล็กๆก็ถือเป็นดาราเดิมพันของ ภาคเหนือนะครับวันนี้ชาวแม่สอดนี่โอ้โหดูทั้ง หลายตำบลเลยนะครับ
ครับ
ส่งใจเชียร์ทางด้าน เพชรจอแฮมานะครับ ประวัติของนักชกอินโดนีเซียคุณสาชัยเชิญครับ
โยฮันวาวิดี้นี่เราก็รู้จักกันดีนะครับมาชกเมืองไทยบ่อยมากครับสถิติชนะเก้าแพ้สามสิบนะครับอายุยี่สิบเก้าปีครับ แล้วก็ผ่านการชกมาโชคโชนเลยนะครับสำหรับทางด้าน
นาที
ทางด้านโยฮันวายูดี้นะครับ ต้องขอบคุณข้อมูลจากมวยสยามเสพกีฬามวยโลกและมวยสยามเอ็กซ์ตร้าแปดวันตลาดวันนี้แล้วนะครับ
วันนี้มีการชิงแชมป์สองคู่เลยนะครับสองคู่ซ้อนๆเพราะฉะนั้นในช่วงที่เราดำเนินพิธีการนั้นก็จะได้ยินเพลงชาติสามชาติด้วยกันนะครับเพลงชาติไทยก็ขับร้องโดยคุณชูชีพตรีโภคา แล้วหลังจากนั้นก็เป็นเพลงชาติญี่ปุ่นเพราะว่าลิกุคันโนนั้นนักชกเชื้อสายญี่ปุ่นก็มาอยู่ในสังกัดของก่อเกียรติกรุ๊ปจะชกเป็นคู่ต่อไปนะครับ แล้วก็คู่นี้นักชกอินโดนีเซียครับเจอกับเพชรจอแฮนักชกไทยของเราก็มีเพลงชาติอินโดนีเซียบรรเลงด้วยในช่วงที่เปิดรายการไป
ครับเพชรเจ้าแฮนี่ชกมวยอาชีพมาสิบครั้งครับ ชนะรวดนะครับเป็นการชนะน็อกหกครั้งครับชนะคะแนนสี่ ถือเป็นดาวรุ่งพุ่งในอีกหนึ่งคนเลยนะครับ ภายใต้การสร้างสรรค์ของ ทีมงานก่อเกตโปรดักชั่นนะครับ อยู่ในชุดเดียวกับเพชรมณี แสงอนันต์และก็ลิคูคันโนะนะครับ
อืม
รวมถึงหยกทองด้วยนะครับ
ครับ
เป็นคลื่นลูกใหม่ครับ อายุเพียงแค่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปีครับเพชรจอแฮ
หมัดนี่ถือว่าหนักมากเลยนะครับสำหรับทางด้าน เพชรจอแฮนะครับน็อกมาตลอดครับ วันนี้จะน็อกได้หรือเปล่าต้องดูครับ
ครับ ถ้าน็อกยกแรกนี่เสือสิบเอ็ดตัวครับในห้างเจิดชัย ห้าพัน บาทนะ
ครับ
ห้าพัน บาทคุณอมรินทร์นะตัวแทนจากครัวคุณสลายอีกสามพัน
ฮะ
บาท
สามพันบาทนะครับคุณอมรินทร์ มาดูครับยกแรกก็ยังคงไม่น็อกแล้วครับเพราะว่าตอนนี้โอ้โหนี่โยฮันวายูดี้นี่สู้เลยนะครับ หมดยกก่อน
กลับมาดูจังหวะภาพช้าครับยกที่ผ่านมาโดนซ้ายเต็มๆครับวายูดี้ โยฮันวายูดี้นี่หาซ้ายเต็มๆของเพชรจอแฮ ยังกว้างๆอยู่ครับเดินทางมาถึงยกที่สองครับขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับข้าวหอมมะลิน้ำดื่มและรีสอร์ทเศรษฐีเรือทองครับขอบคุณคุณนิพาแสงสุริยฉัตรครับกรรมการผู้จัดการบริษัทแสงสุริยฉัตร สองพันสอง จำกัดขอบคุณบริษัทแกรนด์แอนด์แกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัด
โยฮันวายูดี้โอ้โหโดนเต็มๆครับอ่ายังลุกขึ้นมาครับ แหมพลังหมัดของเพชรจอแฮครับพัฒนาขึ้นมาเยอะมากเลย
ยังไหวฮะยังไหว ยังไหวยังไหวโอ้แม่นึกว่าไปซะแล้วนะครับแม่ ลุ้นกันต่อครับน็อกไม่น็อกครับขอบคุณบริษัทเซียมยับจำกัดหมอนยางพาราครับ
ขอบคุณดรประสานประวัติรุ่งเรืองด้วยนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนะครับ หรือว่า เอส แบค ครับมอบน้ำดื่มเย็นๆเลยนะครับทั้งหมดห้าร้อยขวดนะครับเพื่อดับความร้อนนะครับดับกระหายครับขอบคุณครับ
โอ้โห
เป็นจอแฮครับ
นี่ก็ลุ้นให้น็อกกันนะครับทางด้านเพชรจอแฮ
ซ้ายนับขวาน็อกครับลายนี้ จากแม่สอดจังหวัดตาก ได้ไปหนึ่งนับไปนะครับ ยิ่งชกยิ่งพัฒนาครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบัญชาเมฆของบัวขาวบัญชาเมฆครับวันนี้บัวขาวก็มาอยู่ในเวทีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีลูกศิษย์ก็คือมานะชัยบัญชาเมฆชกเป็นคู่ที่ห้านะครับ วันนี้บัวขาวมาให้กำลังใจถึงขอบเวทีนะครับ
ดูครับ
สายครับคุณแสนชัย
โอ้โห จะน็อกอีกหรือเปล่าครับทางด้านเพชรจอแฮวันนี้ ช่วงนี้นี่พัฒนาพลังหมัดขึ้นมาครับน็อกเป็นว่าเล่นครับ เพชรจอแฮวันนี้จริงในรุ่นฟลายเวทนะครับ ดับเบิลยู บี เอเชีย มา โยฮันวายูดี้ครับพยายามจะตอบโต้บ้าง เจอซ้ายเพชรจอแฮครับตัดลำตัวล่างสลับบนเลย แหมวายูดี้ครับจะรอดไหมครับโอ้โหตอนนี้ครับ ลุยเป็นการใหญ่เลยครับแหมยังมีหมัดตอบโต้นะครับโยฮันวายูดี้ไม่ยอมเหมือนกันครับ เอาแล้วครับเพชรจอแฮย้ำไปเลยสองหมัด
ชกทุกครั้งสนุกตื่นเต้นเร้าใจทุกครั้งเลยครับ
ครับ
เจ้าหนูจากแม่สอดโอ้โหอัดเข้าไป
โอ้ยลำตัวคุณสุนทร
โอ้โห
โอ้
ห้าเรียบร้อย
ยเต็มเต็มครับ
โอ้ย
ครับ
ไหวไหม
โอ้โหแบบนี้คงจะลุกยากครับอาจารย์ดูแล้วนะ
นี่ไม่น่าจะ ลุกเลยนะฮะ
เออ
เพราะนอนยาวเหยียดไปเลยอ่ะ
ยกสองครับยกสองอาจารย์เฉลิมครับโบกมือลาเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
เราจะพักกันสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาดูภาพช้านะครับแล้วก็จะคาดเข็มขัดกันบนเวทีครับพักสักครู่ครับ
ดูภาพช้านะครับเพชรโอ้โหซ้ายเต็มๆเลยครับลูกนี้
เออ
มา
อุ้ยซ้ายเต็มนะ
นี่แหละครับสายเพชรฆาตจากแม่สอดครับ
วายูดี้
ศิษย์รักของแมวทมิน
โดนลำตัวเออโดนลำตัวก่อนนะนี่โดน
ดินชัยลูกเจ้าแม่สายทอง
ลูกนี้โดนลำตัวครับแล้วแล้วลงนะ
ครับ
ตัดชายโครงเลยครับ
เออโอ้โห แล้วก็ดูความเปลี่ยนแปลงของเพชรจอแฮนัดนี้นะต่อยได้แม่นยำดีขึ้นนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ออกหมัดนี่แบบอืมละเอียดนะนะละเอียดมากยิ่งขึ้น เราจะกลับขึ้นไปบนเวทีครับเชิญครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เป็นนั้นว่าแค่ยกสองนะครับวันนี้ก็เพชรจอแฮนะครับ KKP เป็นฝ่ายชนะน็อกป้องกันแชมป์ ในรุ่นฟลายเวทนะครับของ ดับเบิลยู บี บี เอเชียไว้ได้นะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะครับ นายชนชื่นนะครับบุญญานุศาสตร์ท่านดรฉลวยขันจำนงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่ประธานสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยนะครับท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน แล้วก็วันนี้ท่านอดีตสสนะครับฉลองเรี่ยวแรงก็มาด้วย แล้วก็รวมทั้งท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นนทบุรีนะครับพันตำรวจเอกท่านดรธงชัยเย็นประเสริฐด้วยนะครับนี่นะครับเรามาติดตามเด็กคนนี้นะครับเป็นมวยที่รุนแรงแล้วหัวใจนี่ข่มมากๆเลยวันนี้แค่ยกสองนะครับ นี่เลยครับวันนี้ทางท่านผู้ว่านะครับท่านชนชื่นบุญญานุศาสตร์ท่านดรฉลวยขันจำนงนะครับ แล้วก็ประธานสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนและอดีตท่านสสนะครับฉลองเรี่ยวแรง